ฮะทุกวันนี้เขาเตือนในเรื่องโควิดจะมากมายไก่กองเนี่ยพวกเราจะทำยังไง ฮะ พวกเราจะทำไงกัน โดยส่วนมาก คนที่ติดมาโดยส่วนมากเป็นคนที่ไม่กลัวก็เลยติดไอ้คนกลัวมันจะไม่ติดนะเพราะคนกลัวนะมันป้องกันใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพวกเราให้กลัวไว้ก่อนแหละดี ก็ไม่ใช่กลัวซะจนขาดสติใช่ไหมล่ะ แล้วก็ความกลัวของเราก็คือความระมัดระวัง ให้พากันระมัดระวังให้ดีถ้าขันร่างกายของเรา มันก็มันก็เป็นเครื่องมืออันประเสริฐเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูดูรู้จักดูแลรักษารู้จักป้องกัน นะใน ในหลักธรรมเนี่ยแหละท่าน ท่านไม่ใช่ว่าพวกเราจะไปปล่อยวางปล่อยวางไอ้ปล่อยวางไงให้รู้จักปล่อยวางใช่ไหมล่ะเออไอ้ที่ควรดูแลก็ต้องดูแลไอ้ที่ปล่อยวางก็ปล่อยวาง ระดับในเบื้องต้นเนี่ยไอ้ชีวิตของพวกเราเนี่ยนะ ท่านบอกว่าอะไรความไม่มีโรคเป็นลาภเป็นประเสริฐใช่ไหม เพราะถ้าหากพวกเรา ไม่ระมัดระวังปล่อยให้ร่างกายมีแต่โรคภัยไข้เจ็บมีแต่สุขภาพอ่อนแอ หาเงินหาทองมามากมายไก่กองขนาดไหนก็ไปใช้จ่ายแต่ค่ายาค่าหมอ แล้วมีความสุขอะไรกับการใช้จ่ายเงินอันนั้น ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายของเราก็ต้องดูแลรู้จักดูแลรักษารู้จักป้องกัน อะไรที่มันจะทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์ โดยเฉพาะในขณะนี้ว่าโรคโควิด สิบเก้า อ่ะ มันระบาดไปทั่วไปหมด ตอนนี้มัน ถ้าใครไปเอามาสักคนหนึ่งมันไม่ใช่ว่าเดือดร้อน แต่เฉพาะตัวเองเอาไปใส่ในครอบครัวอีกเพราะอย่างนี้น้อยเราก็ต้องใกล้ชิดคนในครอบครัวของเราไอ้ความใกล้ชิดนั่นแหละมันจะไปแบ่งปันโรคภัยไข้เจ็บกัน เพราะฉะนั้น แม้ตัวเราเราไม่ห่วงตัวเราเองเราก็ต้องห่วง ครอบครัวของเรา ห่วงลูกหลานของพวกเรา ว่าถ้าหากพวกเราไปเอามาเราก็จะไปแจกจ่ายเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ ไอ้เวลาเข้าชุมชนเราก็ต้องมีการระมัดระวัง ดูแลรักษา ป้องกันให้มันดีและถ้าชุมชนไหนไม่ควรเข้าเราก็อย่าไปเข้า โดยเฉพาะไอ้ ไอ้ที่มันระบาดมาในครั้งนี้มันระบาดมาในจากในตลาดใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นในตลาดเนี่ย มันก็ต้องระมัดระวังเพราะตลาดเป็นคุกคีมันชุมชนมันหนาแน่น อะไรต่ออะไรก็ มองข้างนอกเข้าไปก็ยังน่ากลัวแล้ว และในวัดอีกเหมือนกันเนี่ยในวัดมันก็คนมาจากหลายทิศหลายทาง มาใส่บาตรมาอะไรต่ออะไร ในขณะที่ใส่บาตร เวลามันอยู่ใกล้ชิดกันเราก็ต้องมีการระมัดระวังเราป้องกัน โดยเฉพาะถ้าพวกเราอยู่เฉพาะกลุ่มพวกเราเองเรารู้รู้เห็นเห็นมันก็ไม่มีอะไรแต่บุคคลภายนอกบุคคลที่ห่างไกลที่เราไม่รู้จักที่เราไม่ได้ใกล้ชิดมันมาก่อน เราไม่รู้เหนือรู้ใต้ว่าเขามาจากเหนือมาจากใต้มาจากที่ไหนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังไว้ซะก่อน ถ้ามีการตรวจไข้กันกันก็ดี การก็ได้การตรวจการคัดกรองก่อนเข้ามาก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยใครที่มีความสะดวกมีความสามารถที่จะช่วยในการคัดกรอง อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเด้อเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอันนี้แหละ ต้องระมัดระวัง ในหลักธรรมของเราไม่ไม่ใช่ จะปล่อยวางไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้สิ่งที่ควรปล่อยแล้วก็ปล่อยไอ้สิ่งที่ควรดูแลเราก็ต้องดูแล ไม่ใช่ว่านับตั้งแต่เบื้องต้นเราเกิดมา เรามีปากมีท้องมีธาตุมีขันธ์เราก็ต้องดู เราต้องอยู่ต้องกินต้องใช้ต้องจ่าย ในหลักธรรมท่านก็สอนให้พวกเรารู้จักขวนขวายแสวงหาทรัพย์อันมาเป็นที่พึ่งของธาตุขันธ์ร่างกายของเราเพราะฉะนั้นท่านจึงมีสอนว่าให้ให้มีความขยันหมั่นเพียรอุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร อารักขสัมปทาเมื่อเมื่อเราขยันหมั่นเพียรในการขวนขวายแสวงหามาได้แล้วเราก็ต้องรู้จักดูแลบริหารรักษามันไม่ให้มันตกหล่นเรี่ยราดเสียหายหรือไม่ให้ใครมาคดโกงเราได้ เราก็ต้องบริหารให้มันมั่นคงเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นในการดูแลรักษาทรัพย์นั้นอุทานสัมปทาเห็นไหมล่ะกกัลยาณมิตา รู้จักคบมิตร เป็นที่ปรึกษาหารือในหน้าที่การงานหรือแนะนำบอกกล่าวตักเตือนในหน้าที่การงานอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายได้ เนี่ยถ้าเราไม่รู้จักคบมิตรเราคบเปื้อเปื้อนเปิดปะไป ถึงเราดีแสนดีขยันแสนขยันไปคบมิตรที่เหล้าเมายามันก็พาเราจูงเราไปเป็นคนขี้เหล้าเมายาไปได้ก็ทำลายทรัพย์ที่เราขวนขวายแสวงหามาด้วยความเหนื่อยยากให้สาบสูญให้เสียหายไปได้เพราะฉะนั้นคนมากมายไก่กองมิตรมีมากมายไก่กองเราก็ต้องรู้จักคบแต่คบมิตรประเภทใดมันก็มักจะจูงเราไปไปในประเภทนั้นแหละ ถ้าเราคบมิตร ที่ดีเขาก็จูงเราไปในทางที่ดีถ้าเราคบมิตรไม่ ที่ไม่ดีเขาก็จูงเราไปในทางที่ที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักคบมิตรรู้จักเลือก สัมมาชีวิตาเมื่อเราหามาได้เราก็ต้องรู้จักใช้จ่ายให้พอเหมาะพอควรในสภาพฐานะของเราในการหามาได้มากได้น้อยเราก็ใช้มากใช้น้อยตามสภาพที่เราหามาได้นั่นแหละนี่แหละที่หลักหลักหลักที่ท่านแนะไว้จำง่ายๆอุอากาสะเนี่ยเห็นไหมในการสร้างฐานะของตนเองที่เป็นเบื้องต้น เพราะว่าท่านก็กล่าวไว้ว่าความจนเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อในเบื้องต้นเราก็ต้องรู้จักขวนขวายแสวงหามาเป็นหลักประกันในการดำรงชีวิตของพวกเรา ต่อมาเราก็ต้องรู้จักดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราเองเพราะว่าการขวนขวายแสวงหาการประกอบกิจการงานอะไรต่ออะไรต่างๆมันก็ต้องอาศัยร่างกายตอนนี้ถ้าร่างกายอ่อนแอร่างกายเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บเราก็จะไปทำเราจะไปขวนขวายแสวงหาอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักดูแลบริหารร่างกายของเราให้มันแข็งแรงให้มันสมบูรณ์พร้อมที่จะนำไปเป็นเครื่องมือในการประกอบกิจการต่างๆเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะยามโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังระบาดอย่างนี้เราก็ต้องมีการมีระบบการป้องกันให้ดี จนกระทั่งว่าเราสามารถผ่านพ้น โรคภัยไข้เจ็บอันนั้นไปได้ไปถึงความปลอดภัยเราจึงค่อยคลายความระมัดระวังลงไปได้แต่ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บกำลังระบาดอย่างนี้เราก็ต้องระมัดระวังให้มากไม่งั้นจะมีความยากความลำบาก เพราะการระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บเราก็ต้องเราก็ต้องยอมรับความยากความลำบาก ความไม่สะดวกนั้นเช่นว่าการมีงานมีการอะไรต่ออะไรที่มันไม่ไม่สะดวก เพราะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเราก็ต้องยอมรับอย่างนั้นเพราะการดูแลสุขภาพร่างกายก็เป็นความสำคัญอย่างยิ่งที่ทำไมพระพุทธเจ้าท่านยังกล่าวไว้ว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะ นี่แหละส่วนที่สองส่วนที่สามมันเป็นความสำคัญอย่างยิ่งชีวิตของพวกเราเราก็ต้องการปรารถนาความสุขตอนนี้ความสุขมันอยู่ที่ไหนล่ะความสุขมันอยู่ที่จิตที่ใจท่านยังบอกว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีเพราะฉะนั้นอันนี้ความสงบมันอยู่ที่ไหนล่ะมันก็อยู่ที่ใจน่ะเป็นสำคัญใจจะมีความสงบได้อย่างไรใจจะมีความสงบได้ก็เพราะการอบรมถ้าไม่ถ้าจิตใจขาดการอบรมแล้วมันจะหาความสงบโดยตัวมันเองเป็นไปไม่ได้หรอกมันก็มีแต่การแส่สายยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับความนึกคิดปรุงแต่งอดีตอนาคตเรื่องกุศลอกุศลวุ่นไปหมดเลยเรามาพิจารณาดูว่าชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมารู้เดียงสามาจิตใจของเราเคยหยุดเคยนิ่งเคยสงบไหมมันไม่เคยหรอกมันมีแต่วิ่งวุ่นไปกับความนึกคิดปรุงแต่งก็ไปฟ้านเอาแต่อารมณ์เรื่องราวยินดียินร้ายชอบชังเข้ามาเกาะเกี่ยวเข้ามาครอบงำจิตใจของเราให้เศร้าหมองให้ให้แส่สายให้เดือดร้อนให้วุ่นวายยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดแล้วไปหาความสุขได้ยังไงล่ะมันหาความสุขไม่ได้เพราะฉะนั้นเลยความสงบจะเกิดขึ้นมาภายในจิตในใจก็ต้องได้รับการอบรมที่เราเรียกว่าการภาวนานั่นแหละ เพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยจะเป็นการรักษาใจของเรา จะเป็นการบำรุงจิตใจของพวกเราเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปอย่าไปห่างอย่าไปละเลยเรื่องการภาวนาการภาวนาเราก็ต้องภาวนาให้เป็นประจำเพื่อมันมีความคุ้นเคยแนบสนิทจึงเป็นจนกระทั่งเป็นปกติของเราเหมือนกับเรากินข้าวเป็นปกตินี่แหละ
เรากินมาจนคุ้นเคยแล้วกินมาจนจนเป็นปกติแล้ววันไหนไม่ได้กินข้าวเนี่ยโอ้ยไปกินอะไรต่ออะไรมามากมายไก่กองขนาดไหนมันก็เหมือนยังไม่สมบูรณ์ยังขาดอะไรขาดอะไรอยู่ใช่ไหมล่ะทั้งนั้นกินมามากมายไก่กองทั้งวันแต่ถ้าไปกินข้าวสักหน่อยเดียวเท่านั้นโอ้โหมันคายไปเลย คายไปเลยหายหมดสมบูรณ์หมดเลยไม่กังวลไม่อะไรแล้วนี่แหละเพราะฉะนั้นในการภาวนาของเราเหมือนกันทำให้เป็นเป็นประจำทำให้เป็นเป็นความคุ้นเคยแนบสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับชีวิตของพวกเราเลยถ้าวันไหนไม่ได้ภาวนาเหมือนมันขาดอะไรเหมือนยังไม่สมบูรณ์มันต้องไปภาวนาซะก่อน พอเราภาวนาอย่างนั้นจนกระทั่งเป็นปกติของเราเนี่ยเราไม่ต้องไปบังคับตัวเราเองยากแต่ตอนนี้เพราะมันเป็นไปโดยตัวของมันเองเป็นไปโดยปกติของมันเนี่ยพอเป็นปกติอย่างนี้การภาวนาของเรามีความต่อเนื่องไม่ขาดว่าขาดตอนจิตก็เริ่มเริ่มเข้าเข้าหลักเข้าเกณฑ์แหละมีความหนักแน่นมีความตั้งมั่นมากขึ้นมากขึ้นอะไรต่ออะไรที่ไหลมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย ไหลเข้าไปกระทบที่จิตที่ใจของเรามันก็ไม่ไม่ค่อยสามารถไม่สามารถที่จะมาครอบงำจิตใจของเราให้เอ็นให้เอียงไปกับความยินดียินร้ายสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นได้จิตก็มีเริ่มมีหลัก พอเริ่มมีหลักการพิจารณาแยกแยะไต่ตองอะไรต่ออะไรกับที่มาเกี่ยวข้องรอบในชีวิตของพวกเราเนี่ยมันก็เริ่มมีความแยบคายมีความรอบคอบในการคิดในการพิจารณาแล้วคนเราถ้ามันมีความรอบคอบมีความแยบคายในในการคิดการอ่านอะไรต่ออะไรมันก็พอมีความปลอดภัยเหมือนเราจะป้องกันโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ถ้าเรามีความคิดความอ่านที่แยบคายที่รอบคอบเราก็สามารถที่ป้องกันได้ไอ้ไอ้ที่ป้องกันไม่ได้ก็เพราะมันหยาบ มันหยาบ มันหาหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้พอหยาบพอมีความหยาบมากมันก็มักง่าย มักง่ายพอมักง่ายก็เลินเล่อปล่อยปละละเลยในสิ่งที่ไม่ควรปล่อยปละละเลย มันก็มันก็ทำให้เกิดความเสียหายได้เนี่ยเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโรคภัยไข้เจ็บมันกำลังระบาดเราก็ยิ่งต้องยิ่งระมัดระวังมากโดยเฉพาะในวัดเราเนี่ยนะมันเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายก่ายกองแต่เราก็จึงยิ่งระมัดระวังให้มากขึ้นอีกเหมือนกันเนี่ย อันนี้เตือนพวกเราทุกท่านทุกคนเพื่อความเป็นผู้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เพื่อจะเป็นเครื่องมือในการภาวนาในการปฏิบัติธรรมเพื่อความเจริญในธรรมของพวกเรายิ่งยิ่งขึ้นสืบต่อไปก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ระมัดระวัง รักษาตัวของตัวเองแล้วก็ขอให้ทุกคนจงได้รับความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ถึงซึ่งความสุขสมบูรณ์ในสุขภาพร่างกายและก็จิตใจที่เบิกบานผ่องใสตลอดไปเด้อ
สาธุ